สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเทมเพลตที่แบบเท่มากๆครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นเทมเพลตแบบไว้ขึ้นข้อความแบบที่มีเมาส์คลิกลากออกมาอะไรแบบนี้เลยนะครับ มันแบบเท่มากๆเลยนะครับในคลิปนี้นะ ผมคิดว่ามันแบบอย่างเจ๋งอะและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันยังสามารถปรับแก้ไขได้เองอย่างง่ายเลยนะครับ แบบมันปรับได้หลายแบบมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแก้ไขอะไรได้บ้าง มันปรับได้มากมายขนาดไหน แล้วก็ปรับแต่ละส่วนแล้วเนี่ยมันจะปรับยังไง มันใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับอันดับแรกครับมาถึงให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มาก่อนนะลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยก็จะอยู่ใต้คลิปนี้นะให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะแล้วก็ทำการแตกไฟล์อย่างนี้ได้เลยนะแล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอนะเพื่อนๆก็เอารหัสมาใส่ในนี้กดโอเค แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะให้เพื่อนทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะครับ Printable for you ใครยังไม่มีนะครับกดลิงก์ตัวนี้แล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะใครมีหรือติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เข้าที่โฟลเดอร์นี้นะในคลิปนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด3ไฟล์3ไฟล์นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะมาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับให้เพื่อนๆหาแท็บกราฟิกด้านบนนะครับหาคำว่ากราฟิกนะพอเปิดแท็บกราฟิกมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเอาไฟล์ตัวนี้นะครับมาใส่ในแท็บ Essential Graphic อย่างนี้เลยนะครับลากคุมทั้ง3ตัวอย่างนี้นะลากมาใส่ในนี้ได้เลยนะแล้วก็รอกระพริบ ปุ๊บมาแล้ว3ไฟล์เนี่ยมันจะชื่อว่า Lower Third V16 ตัวนี้นะ V16.1.2.3 เนี่ยเดี๋ยวผมจะลากลงมาที่ไทม์ไลน์ทั้งหมดเลยนะสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำมาในคลิปนี้นะเป็น 4K นะส่วนใหญ่ผมจะทำมาทั้งหมดเป็น 4K นะไฟล์ที่ผมทำแจกมาเนี่ยผมจะเน้นที่ 4K นะเพราะว่าผมค่อนข้างชอบความคมชัดมากๆนะผมเป็นพวกแบบบ้าคลั่งความคมชัดสูงนะ ผมก็เลยจะเน้นทำมาที่ 4K นะแต่ใครที่ตัดงานเล็กกว่า 4K เนี่ยใช้ได้ทั้งหมดเลยนะใช้ได้ทั้งหมดแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาเปิดที่โปรเจกต์ 1080 ให้เพื่อนๆดูก่อนละกันก็คืออันนี้นะครับจะเป็น 1080 วิธีการใช้ก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์อย่างนี้นะครับสำหรับโปรเจกต์ที่เล็กกว่า 4K นะครับลากลงมาที่ไทม์ไลน์เนี่ยไฟล์มันจะใหญ่แบบนี้ใช่ไหมให้เพื่อนๆทำการคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกคำว่า set to frame size มันก็จะพอดีกับโปรเจกต์ของเรานะแต่เดี๋ยวผมจะไปทำที่โปรเจกต์ 4K ของผมนะเพราะว่าผมตัดงานที่ 4K ซะส่วนใหญ่นะผมก็จะมาที่ 4K แล้วก็ผมจะลากลงมาทั้งหมดเลยนะมันจะมีทั้งหมด3ไฟล์ก็ให้เพื่อนทำการลากลงมาสำหรับโปรเจกต์ 4K เนี่ยลากลงมาเนี่ยมันก็จะพอดีกับโปรเจกต์นั่นแหละลากลงมาทั้งหมด3ตัวอย่างนี้วิธีการแก้ไขก็คือจิ้มที่ตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะบอกก่อนละกันว่าไอ้3ไฟล์นี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงก็คือไฟล์แรกนี้เนี่ยมันจะขนาดกรอบมันแค่นี้นะกรอบมันจะเท่านี้กรอบมันเนี่ยมันจะไม่สามารถขยับขยายได้นะก็คือไม่สามารถปรับให้มันสูงให้มันกว้างให้มันแคบกว่านี้ได้แล้วนะ เพราะว่ามันมีเรื่องของตำแหน่งไอ้จุดต่างๆเนี่ยที่มันเป็นลูกเล่นพวกนี้เนี่ยมันจึงไม่สามารถทำให้มันแบบ ปรับขนาดได้นะผมก็เลยทำออกมาเป็น3ขนาดอย่างนี้นะ3ขนาดแบบนี้ อันนี้ก็คือตัวเล็กหน่อย อันนี้ก็คือตัวใหญ่หน่อยเผื่อไว้แบบ ใช้หลายบรรทัดอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบมาตรฐานนะ ตัวนี้ก็ แนวนี้ทั้ง3ตัวนี้เนี่ยการปรับตั้งค่าเนี่ยมันจะเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละ แต่มีอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วกันก็มาที่การตั้งค่าของมันก็คือกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะ มันก็จะเด้งมาที่แถบ Edit อันดับแรกเลยเนี่ยเพื่อนๆก็พิมพ์ข้อความของเพื่อนๆไปเลยนะ อยากจะขึ้นข้อความอะไรอยากจะแจ้งเตือนทำคลิปมาเนี่ยเราอยากจะขึ้นข้อความอันนั้นอันนี้อยากแจ้งเตือนเพื่อนๆอย่างนั้นอย่างนี้อยากขึ้นข้อความอะไรเราก็พิมพ์ใส่ช่องนี้ไปนะ แต่ผม นึกคำไม่ออกผมก็เลยไม่เปลี่ยนข้อความแล้วกัน เปลี่ยนได้นะช่องนี้นะพิมพ์ไปเลยนะ แต่ผมจะเปลี่ยนแค่ฟอนต์ ผมเปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์ตัวนี้ แล้วก็ผมจะปรับขนาดเนี่ยเพื่อนๆปรับได้หมดเลยนะ ขนาดเล็กใหญ่อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูแบบช้าๆหน่อยละกันว่า ลูกเล่นมันเป็นประมาณไหน มันก็จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมมันมีเมาส์วิ่งเข้ามาอย่างเงี้ย มีเมาส์วิ่งเข้ามาอันดับแรกปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมันก็เป็นการคลิกดึงออกอย่างนี้นะ มันจะเป็นการคลิกดึงออกแบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นลูกเล่นของมันอย่างนี้นั่นเอง เพื่อนๆอาจจะไปใส่เสียง sound effect คลิกเองก็ได้นะแบบกดตึ๊กเราก็ลากแล้วก็ปล่อยตึ๊กอย่างเงี้ยเราไปใส่เสียงเอฟเฟกต์เองได้นะ ผมไม่ได้ใส่มาให้นะ เพราะว่าใส่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับการยืดหดของไฟล์นะ ผมเลยไม่ได้ใส่เพื่อนๆก็หาใส่กันเองได้เสียงคลิกเมาส์เนี่ยเยอะแยะมากเราก็มาที่การปรับตั้งค่าต่อสำหรับสีเนี่ยเราก็เปลี่ยนกันไปใครอยากได้สีอะไรก็เปลี่ยนเห็นไหมผมเปลี่ยนละเดี๋ยวผมขยายตรงนี้หน่อยหนึ่งดีกว่าให้ใหญ่ๆหน่อยแล้วก็เปลี่ยนสีได้ปรับตำแหน่งได้ ปรับตำแหน่งขึ้นบนลงล่างอะไรเงี้ยปรับได้หมดแล้วก็มาในส่วนของตรงนี้ครับสีจุดก็คือสีของไอ้จุดตัวนี้เนี่ยด้านในนะครับสีมันเป็นสีขาวอยู่เราเปลี่ยนได้นะเพื่อนๆอยากได้สีเดี๋ยวผมจะเอาเป็นสีเดียวกับด้านบนเลยแล้วกันสีจุดเนี่ยผมจะเอาให้สีเดียวกับสีขอบจุดสีขอบจุดกับสีจุดเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะเพื่อนๆลองเปลี่ยนกันดูนะตอนนี้สีเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นสีขาวเพื่อนๆเปลี่ยนได้แต่ผมจะเอาให้มันเป็นสีเดียวกันทั้ง2ตัวนี้เลยนะผมจะเอาให้เป็นสีเดียวกัน มันก็จะเป็นจุดกับขอบจุดเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันแบบนี้เลยนะแล้วก็ขนาดจุดเนี่ยเพื่อนๆลองเลื่อนดู มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมขนาดจุดมันอาจจะไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะเพื่อนๆอาจจะปรับให้เล็กๆหน่อยมันก็จะแบบแนวนี้ แล้วก็ขนาดขอบจุดขนาดขอบจุดเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสองสีเนี่ยเพื่อนๆปรับคนละสีกันเนี่ยมันจะเห็นชัดถึงขนาดขอบจุดแต่ถ้าเกิดเราปรับเป็นสีเดียวกันเนี่ยมันพอเราเลื่อนขนาดขอบจุดเนี่ยมันเป็นขนาดขอบอะถ้าเกิดเพื่อนๆเพิ่มไปเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการขยายจุดอีกทีหนึ่งนั่นแหละแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นขนาดของขอบเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีให้ดูแล้วกันอะเอาง่ายๆเอาง่ายๆจะได้เห็นชัดๆนี่ครับขนาดขอบมันเป็นขนาดขอบจริงๆอะเห็นไหมมันเป็นขนาดขอบ เพื่อนๆลองสังเกตดูมันเป็นขนาดขอบแต่ในกรณีนี้ผมจะเอาให้มันเป็นสีเดียวกันเพราะว่าผมว่าสีเดียวกันมันก็สวยดี ประมาณนี้ แล้วก็ความโค้งจุด ความโค้งจุดเนี่ยมันเป็นแบบเราลองเลื่อนดูได้ ถ้าเกิดเราเลื่อนไปซ้ายสุดเนี่ยมันจะเป็นจุดแบบเหลี่ยมๆนะ มันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆ ถ้าเกิดเราเลื่อนออกมาอีกหน่อยนึงเนี่ยไอจุดเนี่ยมันจะเป็นแบบมนๆอะไรอย่างงี้นะ ลองขยายดูเห็นไหมอันนี้ผมขยายให้เห็นชัดๆนะ ขนาดความโค้งจุด ถ้าเกิดเราเลื่อนไปขวาเลยเนี่ย มันจะเป็นแบบกลมๆเลย แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนมาซ้ายอีกนิดนึงอย่างเงี้ย เพื่อนๆลองดูนะ มันจะเป็นแบบมนๆก็สวย หรือเหลี่ยมไปเลยเนี่ยก็สวย เหลี่ยมอย่างนี้ไปเลยเนี่ยมันก็สวย นี่เห็นไหมมันจะเหลี่ยมๆแบบนี้ไปเลย ก็สวยงาม แล้วก็สีบาร์ สีบาร์ก็คือไอ้สีขาวเนี่ยพื้นหลังมันเนี่ยเป็นสีขาวอยู่ เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรเราก็เปลี่ยนได้หมด เห็นไหมเปลี่ยนเป็นสีอะไรเราก็เปลี่ยนไป สีขอบบาร์ก็คือสีไอ้ขอบนี้เนี่ยแหละ ขอบพื้นหลังนะ แต่ผมจะเอาให้มันเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลย ผมก็เอาสีนี้มาจิ้มสีม่วง เห็นไหมเส้นขอบเนี่ยมันก็จะเป็นสีม่วง เป็นแบบเป็นธีมเดียวกันทั้งหมดอ่ะ แต่ผมจะลดขนาดขอบมันหน่อย ลดขนาดจุดอ่ะ ลดขนาดจุดให้มันแบบเล็กๆ ประมาณนี้ แล้วก็ขนาดขอบบาร์ ขนาดขอบก็คือขนาดเส้นมันนั่นแหละ ลองเลื่อนดู นี่ครับ ขนาดเส้น เป็นไง อันนี้ก็คือลองปรับแต่งกันได้นะ แล้วก็มาในส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นเงาทั้งหมดนะ ในส่วนของเงาทั้งหมดเพื่อนๆสามารถปรับเงาได้นะครับ ลองดู นี่ครับ เงา softness ให้มันฟุ้งๆ หรือ distance ให้มันห่างๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ลองปรับแต่งกันดูได้เลยนะ ลองเพย์ดูสักนิดนึง มันก็จะเป็นประมาณนี้ มีเมาส์วิ่งขึ้นมา แล้วก็ดึงจุดจากตรงกลาง ฟึบ แล้วข้อความก็เด้งเข้ามาอย่างนี้ ตอนออกนะครับ มันก็จะมีเมาส์วิ่งมานะ เมาส์วิ่งมาอย่างนี้ เมาส์วิ่งมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมาส์จิ้มที่จุดนี้ แล้วมันก็ดึงหุบเข้าไป เมาส์ดึงหุบเข้าไป ฟึบ อย่างนี้ แล้วเมาส์ก็วิ่งออก ฟึบ ประมาณนี้ อันนี้คือลูกเล่นของมัน เดี๋ยวผมจะทำการย้ายตำแหน่ง ใครปรับแก้ไขอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ทำการเลื่อนลงอย่างนี้ได้เลย หรือจะไว้ตำแหน่งไหนอันเนี้ยแล้วแต่เลยนะ แต่ผมจะไว้ตำแหน่งประมาณนี้แล้วกัน ลองเพย์ดูสักนิดนึง ฟึบ นี่ เป็นไง สวยงาม แล้วก็ไอไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆสามารถยืดหดได้ตามใจชอบเลยนะ เราจะขึ้นให้มันนานขึ้น จะให้มันเร็วอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถดึงได้เลย แบบวิ่งขึ้นมาปึ๊บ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  เสร็จ แล้วเราก็ให้มันเมาส์ลากออก นี่ครับ เห็นไหม มันก็จะเร็วอย่างนี้นั่นเอง 3ตัวนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่ามันปรับ เรียกว่าเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละ แต่ไอตัวที่มันเป็นแบบหลายบรรทัดอย่างนี้เนี่ย มันจะมีการปรับตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามา อ๋อ ไอตัวนี้เนี่ยมันมีแบบใส่ข้อความได้2อย่างเลยนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน สำหรับตัวนี้นะ ไอตัวที่เป็นแบบ3บรรทัดอย่างนี้นะ เพื่อนๆจะใส่หลายบรรทัดเนี่ย เพื่อนๆมาใช้ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้เนี่ย ไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นข้อความแบบ2ชุดอะข้อความ2ชุดหมายความว่ามันจะเป็นหัวข้อก็ได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆปรับให้มันเป็นแบบเป็นตัวหนา แล้วตัวนี้เนี่ยก็จะปรับเป็นตัวบางหน่อย มันจะทำแบบให้เป็นหัวข้อได้ อะไรประมาณนี้ อันนี้อาจจะตัวเล็กหน่อยได้ เพราะว่ามันปรับแยกกันได้ เห็นไหมมันปรับแยกกัน ไอตัวบนเนี่ยอาจจะทำให้เป็นหัวข้อ ไอตัวด้านล่างเนี่ยอาจจะทำให้เป็นแบบ เป็นข้อความขยายอะไรเงี้ย แล้วไอตัวข้อความด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันมีความห่างบรรทัดไอข้อความด้านบนเนี่ยจริงๆมันก็มีความห่างนะ แต่ตอนนี้เนี่ยข้อความด้านบนเนี่ยมันพิมพ์แค่บรรทัดเดียว มันปรับความห่างอะไรไปเนี่ยมันก็ไม่มีผล แต่ไอข้อความนี้เนี่ยมันมี2บรรทัดอยู่ใช่ไหม เราสามารถปรับความห่างบรรทัดได้เนี่ย เพื่อนๆลองดู ถ้าเกิดเราปรับขยายตัวข้อความนี้เนี่ยแล้วไอตัว ความห่างเนี่ยมันห่างกันเกินไป ห่างกันมากไปน้อยไปอะไรเงี้ยเพื่อนๆสามารถปรับได้เห็นไหม เราลองปรับตรงนี้ดู มันจะมีความต่างกันกับไอตัวอื่นที่ไม่ได้เป็นข้อความหลายบรรทัดนะ อันนี้เพื่อนๆลองไปเลือกใช้กันดูนะว่าข้อความที่เรามีเนี่ยมันเหมาะกับตัวเทมเพลตตัวไหนนะ ส่วนอื่นๆเนี่ยมันปรับเหมือนกันหมดสีจุดสีขอบขนาดขอบขนาดจุดความโค้งอะไรอย่างเงี้ยปรับเหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดเลยจริงๆ แล้วก็ไอตัวสั้นเนี่ยก็เหมือนกันจริงๆก็เหมือนกัน แต่ไอตัวสั้นนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาเร็วกว่านิดนึงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ขึ้นมาเร็วกว่านิดนึงหมายความว่า transition เนี่ยมันจะจบเร็วกว่า ก็คือเมาส์เนี่ยมันจะวิ่งมาเร็ว แล้วก็ดึงปุ๊บจบเลยเพราะว่ามันข้อความมันสั้นด้วย แล้วก็ขนาดกรอบเนี่ยมันแคบกว่าตัวอื่น ทำให้ตัวนี้เนี่ยต้องทำให้มันวิ่งเร็ว กว่าตัวอื่น เพราะว่าข้อความมันไม่ได้มีอะไรมากมาย มันสั้นๆแบบเนี้ย ผมก็เลยทำออกมาให้มันเร็วอย่างเงี้ย เห็นไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆเอา3ตัวมาวางซ้อนกันเนี่ย อย่างตัวนี้เนี่ย3ตัวซ้อนกันเนี่ย พอมาเลื่อนเล่นดูพร้อมกันอย่างเงี้ย ลองดูนะ ปึ๊บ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  เห็นไหม ไอตัวนี้เนี่ยมันวิ่งขึ้นมาก่อน เห็นไหม มันดึงจุดออกมาแล้ว แล้วไอตัวบนกับตัวล่างเนี่ย มันระยะเวลาเดียวกัน เห็นไหม ไอตัวกลางเนี่ย มันเสร็จก่อน เห็นไหม เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูอีกที ไอตัวกลางเนี่ยมันเป็นตัวสั้นนะ ตัวบนกับตัวล่างเป็นตัวข้อความที่ยาวขึ้นนะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูตัวกลางนะ มันจะเร็วกว่า อย่างที่ผมบอกเนี่ย เห็นไหม มันขึ้นมาก่อนเลย ไอตัวอื่นยังไม่ขึ้นเลย อะไรประมาณนี้ นี่ครับ แนวนี้นั่นเอง ลองไปปรับใช้ปรับแต่งกันดูได้นะ ไอขนาดขอบจุดเนี่ยกับไอจุดเนี่ยเพื่อนๆเปลี่ยนสีได้ ปรับแต่งกันได้หมด ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะ สำหรับบางคนเนี่ยที่อาจจะยังไม่ได้ ใช้ตอนนี้เนี่ยโหลดไปเก็บไว้ก่อนได้นะ ผมคิดว่าไอตัว lower third พวกนี้เนี่ย ยังไงเพื่อนๆตัดงานเนี่ยก็ต้องได้ใช้เนี่ย บางคนแบบ อยากจะขึ้นแหละ แต่ไม่รู้จะขึ้นยังไง ก็ลองเอาไอตัวพวกนี้เนี่ยไปเก็บไว้หรือลองปรับแต่งปรับใช้ของตัวเองดูได้นะ เผื่อบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเข้านะ ผมคิดว่ามันค่อนข้างเท่มากในตัวนี้นะ มันเท่จริงๆแล้วมันทำค่อนข้างยากนะ เพราะว่ามันต้อง คำนึงหลายอย่าง มันต้องคำนึงถึงจุดการเข้าการออกการคลิกเมาส์การอะไรเงี้ยการลากเมาส์หลายอย่าง ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วมันทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมาแล้วมันได้เลยนะ มันก็ต้องคิดเยอะมากๆนะสำหรับไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับผมอยากฝากให้เพื่อนๆครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะว่ามีประโยชน์มันก็จะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับคนทำไฟล์เทมเพลตมาให้เพื่อนๆโหลดใช้แบบนี้นะมันก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนั่นแหละอย่างที่ผมเคยบอกมาตลอดนะว่ามันค่อนข้างใช้เวลาในการทำค่อนข้างเยอะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรมาแจกหรือคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรมาสอนเพื่อนๆนะครับฝากคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ